เริ่มฝึกกันเลยค่ะ นั่งสมาธิสักแป๊บก่อนนะคะ เพื่อให้ กำหนดลมหายใจ รับรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกได้นะคะ เราจะได้ฝึกโยคะได้อย่างโฟลว์นะคะ หลังจากนั่งสมาธิแล้วนะคะ เรามาเริ่มฝึกกันเลยค่ะ เอาฝ่าเท้าสองข้างประกบกันในท่าผีเสื้อนะคะ ถ้าตึงเกินไปเนี่ยหลังจะเอนนะคะ ให้เราขยับเท้าออกไปข้างหน้าเล็กน้อยนะคะ เอามือจับปลายเท้า ยืดหลังตรง แล้วขยับหัวเข่าขึ้นลง ทำ16 ครั้งนะคะ 6 5 4 3 2 1 7 6 5 4 3 2 1 แล้วค่อยๆกดหัวเข่า หายใจเข้า แหงนหน้าขึ้น หายใจออกโน้มตัวไปด้านหน้าช้าๆ ถ้าไหวนะคะ พยายามยืดหลัง แล้ววางข้อศอกลง ถ้าไม่ไหวไม่เป็นไรนะคะ เอาเท่าที่ ยืดไหวนะคะ เราจะรู้สึกผ่อนคลายอุ้งเนื้อเชิงกราน กล้ามเนื้อเชิงกรานนะคะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกแหงนหน้าขึ้น แล้วค่อยๆลดลงกลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้เลื่อนฝ่าเท้าไปด้านหน้า เดี๋ยวจะขยับให้ดูชัดๆนะคะ เอามือสองข้างสอดด้านล่างเท้า จับที่ปลายเท้านะคะ ถ้าใครไม่ไหว ลงไม่ได้จับจากด้านบนก็ได้นะคะ แล้วทีนี้ ทิ้งเข่าลงหายใจเข้ายืดหลัง หายใจออกทิ้งตัวลงยืดตัวลงช้าๆนะคะ เดี๋ยวจะทำด้านข้างให้ดูนะคะ พยายามอย่าโก่งหลังนะคะ แล้วค่อยๆทิ้งตัวลงไปช้าๆนะคะ ลดข้อศอกลง เป็นการยืดกล้ามเนื้อหลังนะคะ ให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สบาย หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมา หายใจออกแหงนหน้าขึ้นหาเพดานค่ะ แล้วค่อยๆคลาย เก็บเท้าเข้ามาในท่านั่งขัดสมาธินะคะ ยกแขนข้างซ้ายขึ้น จับใบหูทางด้านขวา หายใจเข้า และหายใจออก เอากดศีรษะลงทางด้านซ้ายช้าๆ ช่วงที่เรากดศีรษะนะคะ นั่งหลังตรง กดหัวไหล่ด้านขวาลง ต้นคอด้านข้างจะตึงมากขึ้นนะคะ ขาขึ้นกลับมาตรงกลางและลดมือลงค่ะ เปลี่ยนข้างสลับกันค่ะ เอาแขนขวาจับใบหูซ้าย หายใจเข้า หายใจออก กดศีรษะลงไปด้านขวาช้าๆ ค่อยๆทิ้งไหล่ซ้ายลงหาพื้น เพื่อให้ ลำคอตึงเพิ่มขึ้นนะคะ ช่วงที่ค้างท่าอย่าลืมหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะคะ หายใจขึ้นกลับมาตรงกลางค่ะ เอามือสองข้างประกบกัน ผลักฝ่ามือไปด้านหน้าหายใจเข้าแล้วดันแขนขึ้น หลังตรงไม่แอนหลังนะคะ เก็บหน้าท้องเข้ามา แล้วผลักแขนไปด้านหลังให้สุด แหงนหน้าขึ้นหายใจออก มองตามปลายนิ้ว เดี๋ยวจะขยับด้านข้างให้ดูนะคะ ไม่แอนหลัง เก็บหน้าท้อง บริหารหน้าท้องไปด้วยนะคะ หายใจเข้า ลดมือลง วางไว้ที่ ศีรษะ เก็บข้อศอก หายใจออกก้มหน้าลงกดคางชิดอก ให้รู้สึกตึงที่ต้นคอด้านหลัง ผ่อนคลายหัวไหล่ หายใจเข้าขึ้นศีรษะตรง หายใจออก วางมือลดลงช้าๆ ค่ะ หายใจเข้ายกแขนซ้ายขึ้น หายใจออกวางมือข้างขวา เอาศอกวางที่พื้นนะคะ เพื่อให้ตึงเพิ่มขึ้นนะคะ หายใจเข้าขึ้นเปลี่ยนข้างค่ะ หายใจเข้า หายใจออก เปลี่ยนข้างค่ะ หายใจเข้า หายใจออก เปลี่ยนข้าง เราจะรู้สึกเวลาเราวอร์มกล้ามเนื้อนะคะ กล้ามเนื้อจะค่อยๆยืดนะคะ หายใจเข้าและหายใจออก แล้วเราค้างไว้ วางมือขวา งอข้อศอกลง ทิ้งลงให้ต่ำเท่าที่ไหวนะคะ ถ้าไม่ไหวใช้หมอนหรือใช้บล็อกรองได้นะคะ เหยียดแขนซ้ายลง แล้วให้ใกล้ศีรษะ ผ่อนคลายปลายนิ้ว หายใจเข้าขึ้น และหายใจออกเปลี่ยนข้าง จะได้ลดข้อศอกลงหาพื้นแล้วนะคะ ค้างไว้ คลายปลายนิ้ว หายใจลึกๆยาวๆ หายใจเข้าขึ้น ดันแขนออก หายใจออกบิดตัวไปทางด้านขวา ใช้มือซ้ายจับหัวเข่า แล้วเปิดแขนขวาไปด้านหลัง ค้างไว้4ลมหายใจ นั่งหลังตรงวางสะโพกให้เต็ม 3 2 1 หายใจเข้ายกแขนข้างขวาขึ้น หายใจออกค่อยๆเอนตัวให้หัวไหล่ข้างซ้ายมาใกล้หัวเข่าข้างซ้ายนะคะ แขนขวาเหยียดตรงไว้นะคะ ถ้าไม่ไหวไม่ต้องลงลึกมากนะคะ เอาเท่าที่ร่างกายไหวนะคะ ถ้าฝึกบ่อยๆจะสามารถลดหัวไหล่ได้เยอะเลยนะคะ หายใจเข้าขึ้น เอามือข้างขวาจับหัวเข่าซ้าย หายใจออกให้ยืดตัวไปด้านหน้า แขนไขว้กัน ถ้าไหวให้ไขว้เยอะๆ แล้วลดข้อศอกลงหาพื้น แล้วก้มศีรษะลงค่ะ ถ้าเราไขว้แขนเยอะช่วงไหล่ช่วงสะบักก็จะยืดเพิ่มมากขึ้นนะคะ หายใจเข้าขึ้น หายใจออก เปิดแขนข้างซ้าย ไปด้านหลังค่ะ ผ่อนคลาย ออกแรงผลักหรือดันให้ตัวเราบิดเพิ่มมากขึ้น หายใจเข้ายกแขนข้างซ้ายขึ้น หายใจออกค่อยๆเอน ลงทางด้านขวาให้หัวไหล่ ลดลงหาเข่านะคะ แขนซ้ายเหยียดตรง ขึ้นเหนือศีรษะนะคะ ไม่โน้มมาด้านหน้าเรานะคะ แขนซ้ายต้องเหยียดตรง อยู่ข้างศีรษะค่ะ หายใจเข้าขึ้น กลับมามือซ้ายเข้า ไขว้เข่าขวานะคะ หายใจเข้า หายใจออก ไขว้แขนเยอะๆ แล้ว กดลำตัวลงหาพื้นนะคะ ที่สำคัญคือสะโพกจะต้องติดพื้น หายใจเข้าขึ้น หายใจออก แขนไขว้กันนะคะ ทีนี้นิ้วโป้งชี้ลง ฝ่ามือหันออก เอามือซ้ายอยู่ด้านบน ประสานมือ กำมือไว้ หายใจเข้า หายใจออก ให้หมุนมือเข้ามาหาตัวจากด้านใน แล้วค่อยๆยืด ถ้าเราตึงได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ยืดได้ไม่สุดไม่เป็นไรนะคะ แล้วแต่คนนะคะ แต่ถ้าใครไหวก็ยืดออกไปให้สุดเลยค่ะ ผ่อนคลายหัวไหล่ ฟังเสียงร่างกายของเรานะคะ อย่าฝืนนะคะ ได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ ค่ะ หายใจเข้าขึ้น และหมุนมือกลับคลายค่ะ สลับข้างค่ะ หน้ามือหันออก ขวาบนซ้ายล่างนะคะ หายใจเข้า หายใจออก หมุนเข้ามา แล้วค่อยๆยืดช้าๆ ถ้าตึงให้พักไว้นะคะ ถ้าไม่ตึงให้เหยียดให้สุด เอาช่วงหัวไหล่ลงหาพื้นนะคะ ไหล่ผ่อนคลาย มือผ่อนคลาย หายใจเข้า หมุนมือกลับ คลายมือออกค่ะ แล้วก็หมุนข้อมือ หมุนสลับกันนะคะ ขวาซ้ายสลับกันนะคะ จากนั้นเอามือประสานไว้ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวจะขยับให้ดูนะคะ เกี่ยวนิ้ว แล้วยืดแขนให้สุด ถ้าประสานมือแล้วแขนงอแสดงว่าตึงมากนะคะ อาจจะใช้ผ้าขนหนูหรืออะไรมาไว้จับก่อนก็ได้นะคะ ระหว่างที่ประสานมือไว้นี้หายใจเข้าหายใจออก แล้วก็ยืดลำตัวให้ตรงนะคะ หายใจเข้าแหงนหน้าขึ้น หายใจออกก้มศีรษะลงช้าๆ ระหว่างก้มศีรษะลงหาพื้น ให้ ดันมือ ข้ามศีรษะไปนะคะ กลับมาตรงกลางค่ะ ทำใหม่อีกครั้งนะคะ หายใจเข้าก้มศีรษะลงดันข้อมือดัน มือ พยายามให้ข้ามศีรษะไปนะคะ ผ่อนคลายสักครู่ในท่านี้ผ่อนคลายหัวไหล่ ถ้าเราเมื่อยไม่ไหวให้ขยับตัวลงแล้วดันตัวขึ้นใหม่อีกรอบค่ะ หายใจเข้าขึ้น และหายใจออกแหงนหน้ามองเพดานค่ะ
ถ้าชอบคลิปที่จอยทำนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube คุณจอยให้จอยด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ